Nej.
มาค่ะทุกคนบัดนี้มาจิบกาแฟก่อนวันหนึ่งหันพ่อใหญ่ฝรั่งเลาตัดหญ้าอยู่หน้าบ้านนะคะ
Så, se,
วันนี้ก็เลยพัก
Jättefint.
ข้อยก็จะ
See the different. Va?
เสียหญ้าต่อ
See? The different.
Ja, different honey. โอเค so ดอกอันนี้คือดอกหว่านสี่ทิศนะคะ ทุกคนเนี่ย มันก็จะมีสี่ดอกนะคะ ต้นหนึ่งมันก็จะมีสี่ดอก เพราะว่ามันเป็นหว่านสี่ทิศ
Mm.
มาเลียดาน Vad de kommer nya, titta här ner. Se.
Yellow rose.
Jättesvårt.
Va?
Jättesvårt.
Du måste ta handske.
Ja, jag tar handske.
It's falling down.
อ๋อ รวมกันมา สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ FC.
ตอนนี้เวลา
Coffee time.
6:30นะคะ 6 โมงแลงครึ่งนะคะ จิบกาแฟตอนแลงค่ะทุกคน
So now we go to work again. <laughs>
อันนี้ว่าสิเด
Det är massa skit sen jag körde med den.
อ๋อ อ๋อ วันหนึ่งหันพ่อใหญ่ฝรั่งก็ตัดหญ้าหน้าบ้านนะคะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้เพื่อนบ้านเลาน่ะบ่ค่อยสำบายเลาเป็น โรคไตนะคะ เลาก็เลยเมื่อยเลาก็เลยว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็สิมาตัดให้ พ่อใหญ่ก็เลยไปตัดชิมลางไว้นิดหนึ่ง <laughs>
Mm.
อันนี้นะหลายคนถามมาหลายนะคะ อันนี้คือว่านสี่ทิศนะคะ แต่ว่าภาษาสวีเดนข้อยยังบ่ทันได้ไปค้นหาพ่อใหญ่ฝรั่งเลาก็จำชื่อบ่ได้คือกันนะคะ What's name in Sweden
I don't remember.
เออ จำบ่ได้
I think it come from Mexico.
This one
I think so.
อื ม
I don't know, maybe.
อืมงามคักค่ะ
Or Asia somewhere. Up north maybe.
อยู่บ้านเราก็มีเด้อค่ะ อยู่บ้านเราแต่ว่าเป็นดอกสีเหลืองหรือจั่งใดนี่ล่ะก็จะซื้ออีกอยู่ค่ะมันงาม
But we can look in the Google.
อืม นั่นล่ะตอนนี้ดอกทานตะวันก็งามคือกันน่ะค่ะทุกคนแต่ว่าดอกทานตะวันประเทศนี้บ่หันหน้าไปทางตะวัน <laughs> หันหลังใส่ตะวัน
See, the sunflower is very big.
อ๋ อ
But why it not go after sun?
<laughs>
Va?
Vet inte.
Konstiga.
<laughs> พ่อใหญ่ฝรั่งเลาว่า
It's not samma.
ดอกทานตะวันอิหยังคือแปลกแท้ว่าซั้น คือว่าตามตะวันทานตะวันว่าซั้นนะคะ
Mm.
ช่วงนี้น่ะยามมื้อวันอากาศก็จะร้อนนะคะ เพราะว่า 25 องศา แต่ว่ายามแลงก็เย็นนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ 14 องศานะคะ 13 องศา 14 องศา เมื่อวานนี้ข้อยเมื่อยคักนะคะก็เลยบ่ได้ทำความสะอาด <laughs> มื้อนี้ก็จะทำความสะอาดเสียหญ้าต่อ ตั้งใจว่าจะให้เสร็จเรียบร้อยวันอาทิตย์นะคะ เบิ่งว่าสิเสร็จบ่พ่อใหญ่ฝรั่งก็เลาว่าจะให้เสร็จ แต่ว่าเลาก็กล้ามเนื้ออักเสบ How is your shoulder, your muscle?
It's bad at this side.
เลาว่า
Up in the neck.
บ่ดีเลยค่ะทุกคนเนี่ยเลาปวดตอนหลังแล้วก็
Yesterday I take it easy today.
Take it easy, honey.
Oh, it's down.
You
Maybe you can.
don't need to hurry. You must to take it easy. Maybe one
Huh?
piece per day.
Maybe it starts snowing next week. How you know?
Nej.
<laughs> I don't believe. Nej.
แล้วก็เราก็เริ่ม ขนฟืนเข้าไปไว้ข้างในเป็นบางส่วนแล้วนะคะ แต่ว่าก็ต้องรอให้มันแห้งแหน่จักหน่อย อันที่เราผ่าก่อนๆนั่นล่ะค่ะ แล้วก็โยนเข้าไปไว้บ้างแล้ว นี่ล่ะค่ะชีวิตชนบทนะคะ แล้วก็บ่มีเครื่องทุ่นแรงในการผ่าฟืน แล้วก็บ่มีรถตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าอันนั้นน่ะมันก็ตัดได้อยู่นะคะ แต่ว่ามันบ่เพียงกัน มันบ่เรียบนะคะ อาจจะใช้ตัดเฉพาะ
Mm.
ตรงที่มันตัดยาก คล้ายๆกับว่าริมรั้วหรืออิหยังซี้นะคะทุกคน แต่ว่าถ้าเราจะตัดนำเดิ่น เราจะต้องใช้รถตัดน่ะค่ะถึงจะเรียบ นั่นล่ะค่ะ เพราะว่ามีหลายคนนะคะถามว่าคือเห็นพ่อใหญ่น่ะมีเครื่องตัดหญ้าอยู่คือบ่ใช้คือให้เพื่อนบ้านมาตัด เพราะว่ารถเพื่อนบ้านน่ะเวลาตัดก็จะเรียบเสมอกันนะคะ ก็จะทำให้ดูสวยงามนะคะทุกคน
Mm.
โอเค now vi börjar
Ja,
jobba ปะค่ะบัดนี้เราไป
börja. Okay, see you.
<laughs>
See you later.
See you later นะ คะ
Maybe we dinner 8 o'clock. 2 hours. <laughs>
เบิ่งดูค่ะทุกคน กองใหญ่ปานภูเขาเอาโลดนะคะ บ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะเนี่ย หลายคนถามนะคะว่าฟันฟืนไว้ถ้าขายหรือเปล่า บ่แม่นค่ะ ฟันไว้ถ้าใช้นี่ล่ะค่ะทุกคน เพราะว่าแต่ละปีน่ะใช้ฟืนทำความร้อนต้มน้ำเยอะมากนะคะ เนี่ยค่ะเหลือแค่นี้ค่ะทุกคน ข้อย ตั้งใจนะคะว่า จะเก็บเงินซื้อเครื่องผ่าฟืนให้พ่อใหญ่ปีหน้านะคะ ตอนช่วงนี้ก็ปีนี้อยู่ราคาที่ 7,000 นะคะ เพราะว่าเพื่อนบ้านหลังข้างหน้านั่นล่ะค่ะเพิ่นซื้อใหม่ เพิ่นเว้าให้ฟังว่าเพิ่นซื้อ 7,200 หรือเท่าใดเนี่ยล่ะค่ะ เบิ่งดูค่ะต้นทานตะวัน <laughs> ต้นทานตะวันน่ะบ่หันหน้าใส่ตะวันนะคะทุกคนแปลกมากเลย จะหันหลังใส่ตะวัน เบิ่งดูค่ะสวยบ่คะ เอ้ยทุกคน ข้อยเห็นน่ะดอกไม้ต้นนี้ออกไม้สีขาว สวยสวย เบิ่งดูค่ะ เบิ่งสีขาว โอ้ยงาม คือเพิ่งตะหองก็ออกตอนนี้ เบิ่งนะคะทุกคน มึงดูค่ะทุกคน ดอกไม้น่ะยังสวยอยู่เด้อค่ะ จะมีดอกไม้แปลกๆเกิดขึ้นนะคะทุกคน ข่อยซื้อเมล็ดรวมมานะคะบ่ได้แยกก็เลยบ่รู้ว่า อันใดเป็นอันใด
The name is Amaryllis.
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 Jag vet inte if they have in Thailand. Look our chili.
Ja เบิ่งค่ะทุกคนดอกอันนี้คือดอกทานตะวัน
Ja. Where they start grow now? Förstår.
พ่อใหญ่อันว่าต้นน่ะพริกน่ะกำลังจะ
Huh? This is different, eller?
ปลง
What is this?
Then they have then I don't know name, honey. I must to
It's small.
Yeah, I must to vänta first.
This. See this?
Then is from Thailand, honey.
<laughs> Look here.
That is Thai.
Look, look this one.
Ja
Potatis.
อันนี้นะเป็นพริกขี้หนู
And this.
ข่อยเด้อค่ะเนี่ย
Är de samma, de två?
Nej, de inte samma.
<laughs>
Men se, titta, de komma, honey, look.
Ja, jättefina.
จิ
Yes.
นี่แหละค่ะ
Maybe we must titta dem.
เบิ่งมาเคลียร์เคลียร์ด้วยค่ะ เกิดอยู่สุแก่สุมุมดกสุแก่สุมุม
Mm. Det är fine är bönor eller bara ta bort.
Ja, we can talk about we let it be like that.
Maybe det är träig.
อ๋อ No problem.
Bönor då, de andra.
มึงด้วยค่ะพริกข่อยจังใดค่ะว่าบ่ได้กินทัน <laughs>
Det är gräslök finns det.
เบิ่งค่ะทุกคน <laughs> โอเค
Här måste jag sätta det.
มาเบิ่งดอกไม้ต่อค่ะ เบิ่งดูค่ะ เบิ่งดอก Ja, precis. Jag gonna move then, honey. I gonna move this one.
Vi kan sätta nät på eller.
อ๋อ เบิ่งค่ะทุกคน เอ้ย เกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ สะอ่อนนะคะทุกคนเบิ่งดูเอ้ย <laughs> เบิ่งค่ะ งามโดนอยู่เด้อค่ะ นี่เบิ่งข่อยปลูก ออก
De också måste fixa.
Ja.
Vi cannot come now and gräva. One month maybe.
โอเค
<laughs>
<laughs> No problem.
Det här gurka.
ขอ <laughs> พ่อใหญ่ฝรั่งว่าแล้วโทรไปถามคนที่มาขุดนี่บ้านหลังนี้ล่ะค่ะ ตอนนี้เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่เออหลานเพิ่นน่ะ คงจะบ่ได้มาง่ายว่าซั่นอาจจะเป็น
Eller?
เดือน
Ta den också, eller?
Ja.
Varför till? Till vad?
Nej, jag tänker jag kan vakna bomma. Men ingen fara.
I take the gurka.
Ja, ja.
I can fill up here.
แต่ว่าข่อยนะบ่ได้เร่งรีบหรอกค่ะ ว่าเพิ่นจะมาขุดให้ตอนใด เพราะว่าช่วงนี้กะคือว่าแหละค่ะ <laughs> เงินบ่ทันได้หลาย <laughs> เพิ่นมายามเพิ่นว่างเพิ่นล่ะค่ะ แต่จั่งใดก็ต้องขุดออกล่ะค่ะทุกคน โอ้ย ข่อยเห็นงานข่อยแล้วข่อยก็เมื่อย <laughs> เบิ่งค่ะทุกคน เฮ็ดจั่งใด แต่ว่าข่อยว่าจะเร่งให้เสร็จในวันอาทิตย์นี่ล่ะค่ะ